อ่ะไข่มุกแชร์อีกที อ่ะ โอเค อยู่ที่หน้านี้เนาะอ่ะออกงบจ้ะ
ค่ะตรงนี้ อ่าหุ้นเราก็เอามาจากที่มาตั้งแต่เริ่มต้น ล้านสองทุนเรือนหุ้น ค่ะแล้วก็มีกำไร สะสมมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้นงวด ค่ะแล้วเราก็เพิ่มกำไรขาดทุนที่ทำเข้าไปได้อีกเก้าพันก็จะได้ยอดตรงข้างล่าง
มาจากงบทดลองก่อนปรับปรุงใช่ไหมอ่า
ค่ะ
วันวันที่ไม่มีวันที่ตรงนี้ต้องเป็นวันที่เท่าไหร่
ตรง นี้อ่า สามสิบ เมษาค่ะ
อันนี้ต้อง
แบบว่าระยะเวลาหนึ่งเดือน
อ่าต้องเป็นสำหรับรอบเนาะต้องเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน ก็คือสิ้นสุดสามสิบเมษายนสองห้า X หนึ่งเนาะโอเค จ้ะ อ่ะไปต่อจ้ะ
ค่ะ ไปมาแสดงค่ะ ตรงนี้เราจะเอาตรงนี้มาจากหลังปรับปรุง มาออกงบ เงินสดตรงนี้ก็เอามาจากตรงนี้ ค่ะแล้วก็ลูกหนี้ แล้วก็ อาร์ เอ็ม ก็วัตถุดิบ ดับเบิลยู ไอ พี ก็ตามนี้เลยอะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วแล้วก็ วัสดุโรงงานกับวันนี้ก็เอามาจากตรงนี้
ก็รวมเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนเนาะจากตัว
ใช่ค่ะ
อ่าสินทรัพย์หมุนเวียนเสร็จเอาวันที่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 ต้องเป็นวันที่เท่าไหร่
อ่าเป็นวันที่ สามสิบเมษายนณวันที่
อ่าถ้าเป็นงบแสดงฐานะการเงินต้องเป็นณวันที่เนาะอ่าณวันที่ สามสิบเมษายน
ค่ะแล้วก็ เลื่อนลงมา แล้วก็ ที่ดิน ก็เอามาจากในงบนะคะแต่ว่าตอนนี้เพื่อนเลื่อนเกินลงมาแล้ว นี่ค่ะ ตรงนี้ ค่ะแล้วก็อาคาร อาคารก็มาหักส่วนค่าเสื่อมสะสมของมันออกแสนหก แล้วก็จะได้มันมาเครื่องจักรก็เอามาหักค่าเสื่อมสะสม ของเครื่องจักรออก แล้วก็ได้รวมสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน
อืม อันนี้คือรวมนี่รวมสินทรัพย์
แล้วก็รวมสินทรัพย์ทั้งหมด
อ่า
ค่ะจากนั้นก็ไปหาหนี้สิน
สิ
หนี้สิน เอิม หนี้สินหมุนเวียนก็มีเจ้าหนี้ การค้ากับค่าสาธารณูปโภคค้างจ่าย มีสองอันค่ะ ก็รวมกัน ส่วนหนี้สินไม่หมุนเวียนก็ไม่มี
อืมจ้ะ
ค่ะไปก็ส่วนของเจ้าของ ก็ หุ้นก็เอามาจากตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็กำไรสะสม ตรงนี้อันนี้ ที่ได้จากกระดาษทำการที่เป็นของงวดนี้กำไรขาดทุนก็ได้กำไร แล้วก็มาบวกเพิ่ม
อันนี้ต้อง
มันต้องรวม
อ่ามันต้องรวม
ของส่วนของเจ้าของก่อน
กำกำไรสะสมต้องเป็นเท่าไหร่
อ่าแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่า เท่ากับสิอ่ะไข่มุก จิ้มตรงกำไรสะสมอ่ะ อ่ะ กดเท่ากับ แล้วก็ไป ซี อี อ่า กดเท่ากับ แล้วก็ไป ซี อี อ่า ตรงไหน ตรงไหน ตรงไหน
แป๊บนึงนะ
อิมตรงไหนอิมเออ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ ใช่ กด enter มันต้องบวกให้เรียบร้อยแล้ว ถูกไหม ส่วนกำไรขาดทุนตรงนั้น กำไรขาดทุนสุทธิบัตรนั้นลบทิ้งไปได้เลย ไข่มุก
ค่ะ
อ่า อันนี้ถ้าเป็นในรูปของบริษัทเนาะ มันจะเป็นหุ้นสามัญกับกำไรสะสม
ค่ะ
กำไรสะสมก็จะเปลี่ยน ถูกไหม คราวนี้จะสังเกตว่ากำไรสะสมที่อยู่หน้างบตรงนี้คือสองสามศูนย์เจ็ดห้าร้อย
ค่ะ
ทำไมมันถึงไม่เป็นสองสามหนึ่งหกห้าร้อย
ตรงไหนเนาะคะอ๋อกำไรสะสมเพราะว่า
I I I สิบ
มัน
I ยี่สิบเอ็ดกับ R I ยี่สิบเอ็ดกับ R สามสิบสองทำไมไม่ R Q สามสิบสองทำไมไม่ตรงกัน
เพราะว่า
ไข่มุกระบาย ให้อาจารย์หน่อย I I ยี่สิบเอ็ด I ยี่สิบเอ็ด I ยี่สิบเอ็ด เออ คู่ลำดับไงเหมือน x y ไง I ยี่สิบเอ็ด เออ นั่นแหละอีหล่าเออ ระบายสีให้อาจารย์ดิเหลืองเหลือง เออ ใช่ กับ Q สามสิบสาม ใช่ตรงนั้น ทำไมมันถึงไม่เท่ากัน
เพราะว่าตรงนี้มัน บวกเก้าพันเข้าไปที่กำไรขาดทุน
อ่า บวกเก้าพันที่กำไรขาดทุน ตัวตรงนี้มันคือ มันคือสองสามศูนย์เจ็ดห้าร้อย แล้วก็เราก็วิ่งลงมาข้างล่างในในกระดาษทำการเห็นปะ มันจะมีเก้าพันอยู่ข้างล่าง ตรงกำไรขาดทุน เห็นปะ มันก็จะบวกเข้าไปนะคะ หรือสองสามหนึ่งหกห้าร้อยตรงนี้คือยอดไหนเนาะ ตัวเองไปดู ที บี ending ของหลังปิดบัญชี อ่าตูดมาเห็นไหมหลังปิดบัญชี เห็นปะกำไรสะสมมันจะกลายเป็นสองสามหกสองสามหนึ่งหกห้าร้อย ก็คือหลังจากปิดบัญชีพวกรายได้กำไรขาดค่าใช้จ่ายเข้าหมดแล้ว มันก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้คือกำไรสะสม โอเคไหมที่มาของมันก็คือมาจากตรง งบอาจจะงบแสดงการเปลี่ยนแปลงตรงปลายงวด หรือมาจากกำไรสะมาจากยอดงบทดลองหลังปิดบัญชี ก็ได้เช่นเดียวกัน โอเคไหมเอากลับไปนั่งงบนั่งงบแสดงฐานะการเงินเหมือนเดิม จ้ะโอเคตรงนี้ไหม คือตรงนี้หลายคนผิดเนาะตรงใน ข้อสอบ midterm ก็ผิดหลายคนเนาะ ถ้าเป็นถ้าเป็นบริษัทก็จะมีหุ้นสามัญแล้วก็กำไรสะสมมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นกิจการเจ้าของคนเดียวมันก็จะโชว์เป็น ทุนของเจ้าของแล้วก็มีบวกกำไรขาดทุนสุทธิแล้วก็หักถอนใช้อะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกอย่างมันถูกปิดเข้าทุนมันก็เลยโชว์ออกมาแล้วงวดหน้ามันก็กลายเป็นทุนตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้มันมันถูกปิดเข้ากำไรสะสมมันก็เลยจะโชว์แบบนี้ นะคะ โอเคมีคำถามไหม รวมสินทรัพย์เท่ากับรวมหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของเนาะเวลาตัวเองทำงบตัวเองก็ตั้งหลักเอามันลบกันไว้รอเลยถ้าสมมุติว่ามันดิกกันตัวเองจะได้รู้ ไหมคะบรรทัดไหนต้องเท่ากันตัวไหนกับตัวไหนนะ ตัวนี้เนาะ อ่ายี่สิบสอง R ยี่สิบสองกับ R สามสิบห้า นะคะตัวนี้ต้องเท่ากัน คุณเอามันลบกันไว้รอก็ได้อยู่ข้างล่างลบกันไว้รอเท่ากับเออเอามันลบกัน ใช่ เท่ากับเอามันลบกันเราก็อ๋อมันดุลไหมถ้ามันลบกันแล้วมันเป็นศูนย์แปลว่าเออมันเป็นงบดุล เวลาทำก็ตั้งหลักไว้เลยมันเท่ากันหรือเปล่าถ้ามันไม่เท่าเราก็จะได้อ๋อเอะใจเราก็จะได้แก้ไข ได้ไหมคะอันนี้คืองบแสดงฐานะการเงิน อ่าถ้าไม่มีอะไรปิดบัญชีจ้ะปิดบัญชี
ปิดเข้าที่ปิดขายเดบิตขายแล้วก็ เครดิตกำไรขาดทุนค่ะ
อ่าเดี๋ยวนะปิดบัญชีหนูดูจากเอาตรงจากตรงไหนมา
จากกระดาษทำการ
กระดาษทำการเอาไข่มุกก๊อปมาให้หน่อย <laughs> เอากระดาษทำการอันไหน เอฟ จี หรือว่าเอาเอาอันไหนเอาคอลัมน์ไหน
คอลัมน์ เอฟ จี ค่ะ
เอฟ จี อ่าโอเค เอาเอาเอาชื่อบัญชีมานำได้ไข่มุก ไข่มุกลอกก็ไปหมดก่อนแล้วค่อยลบก็ได้ แล้วก็วางแล้วค่อยลบ ไข่มุกต้อง get เป็น value อ่า ใช่ โอเค อ่า ไข่มุกก็ลบไป ลบ K L M N ออกเลย เหลือแค่ O กับ P ติ๊ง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 โอเค ถูกต้อง ลบ ลบทั้งคอลัมน์ไปเลยลูก มันจะได้ไม่ลบ อ่า โอเค อ่า อ่ะเพื่อนได้เลยแก้ม ไข่มุกจัดให้ละ
เพื่อนลบคอลัมน์ที่มันเป็นงบ หมวดสี่หมวดห้า
<laughs> ไข่มุกอันดูแล้วไข่มุก <laughs> เพื่อนลบไหน K L K L กับ O P อ่าโอเค อาจารย์บอกผิดใช่ป่ะเมื่อกี้ M N ก็ลบ M N ลบป่ะ
ลบ เอ้ย ลบค่ะ
อ่า
อืม
อ่า โอเค อ่า มาทีนี้ ปิดอันไหนนะจ๊ะ อ่าว่าไปเลยจ้ะ
ปิด เดบิตขายแล้วก็เครดิตเข้ากำไรขาดทุนค่ะ
อ่า ตุดมาตุดตุดมาให้เพื่อนเห็นหน่อยไข่มุกเขาจะปิดอะไรบ้างนี่เห็นไหม
ขาย ขายหนึ่งแสนห้าพัน
มันอยู่ด้านเครดิต จะปิดมันก็เลยต้องเดบิตออก
เดบิต
อ่า เดบิตขาย นี่คือปิดบัญชีขาย อ่า เข้ากำไรขาดทุน กำไรขาดทุนเป็นตัวรับเนาะ อ่า โอเค ตัวต่อมาปิด
ต้นทุนขาย อยู่ด้าน
ต้นทุนขาย ต้นทุนขายตอนนี้อยู่ด้านเดบิต
เดบิตปิดเข้าเคต้องเครดิต
ต้องเครดิตต้นทุนขาย ห้าเก้าห้าร้อย อ่า ต้นทุนขายก็จะถูกปิด โอเค
แล้วก็ค่าใช้จ่าย
ต่อมา ค่าใช้จ่าย เรามีอยู่ สามตัวนะคะ เหลืออยู่สามตัวที่ยังไม่ปิด ตัวอื่นๆปิดหมดแล้ว ถูกไหม โอ้ย เอช ดี แอล อะไรปิดหมดแล้ว ก็เหลือสามตัวนี้นะคะ เหลือสามตัวนี้ อ่ะ โอเค
ก็ เครดิตเงินเดือน ค่าสาธารณูปโภค แล้วก็ค่าเสื่อมราคาอาคาร เข้ากำไรขาดทุน
อ่า มันเดบิตเราจะปิดมันเราเลยเครดิตออก โอเคนะคะ เข้ากำไรขาดทุน อ่า ตัวสุดท้าย
แล้วก็
ดูจากตรงไหน
ปิด กำไรขาดทุนไปกำไรสะสมค่ะ
กำไรขาดทุนรู้ได้ยังไงว่ามัน มัน มัน มันต้องปิดโดยการเดบิต ทำไมถึงเดบิต
เอาตั้งแต่ กำไรขาดทุนอันแรกอะค่ะ มัน
อืม
กำไรขาดทุนอันแรกมันเครดิตหนึ่งแสนห้าพันแล้วก็มาเดบิตห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยแล้วก็เดบิตสามหมื่นหกพันห้าร้อย
อ่าก็
แล้วมันจะ เหลือฝั่งเครดิตเก้าพันแล้วก็ปิด ก็คือต้องมาเดบิตกำไรขาดทุน
อ่าแล้วก็เข้าเป็นกำไรสะสมเนาะ นอกจากเราจะไล่บวกตรงนี้เราไปดูที่ไหนได้ไหมว่ากำไรขาดทุนเรามียอดเท่าไหร่
ดูที่ กระดาษทำการ
อ่าก็ดูที่กระดาษทำการก็ได้ข้างล่างเห็นไหมคะ อ่าตรงตรงยอดรวมที่บรรทัดสามสิบหกอ่ะเห็นไหมสามศกสามสิบหกไหม เดบิตเก้าหมื่นหกเครดิตหนึ่งศูนย์ห้าแปลว่าตอนนี้กำไรขาดทุนมียอดอยู่ด้านเครดิต เก้าพัน ถูกปะเพราะฉะนั้นเราจะปิดมันเราก็เลยต้องเดบิตเก้าพัน เห็นปะ แต่ดูอันนี้ตัวเองอาจจะงงเนาะตัวเองอาจจะไปดูที่ จี แอล ก็ได้ จี แอล จี แอล บัญชีกำไรขาดทุนน่ะ จี แอล กำไรขาดทุน อ่า จี แอล กำไรขาดทุนเห็นไหมคะก่อนปิดบัญชีมันมียอดคงเหลืออยู่บรรทัดสิบเอ็ดไหม ไข่มุกไปจิ้มหน่อยบรรทัดบรรทัดสิบบรรทัดสิบ โอสิบอ่านั่นแหละคือยอดคงเหลือของเขาไหมเก้าพัน เขามียอดคงเหลือเก้าพันด้านเครดิต นะเพราะฉะนั้นเราจะปิดเขาเราก็เลยต้องเดบิตกำไรขาดทุนออกเก้าพัน นะคะ อ่าโอเคไหมนี่คือการปิดบัญชีอ่าปิดบัญชีเสร็จแล้วงบทดลองหลังปิดบัญชีจ้ะ แก้มเร็วสุดท้ายแก้ม
ก็ปิดหมวดสี่หมวดห้าโอนเข้ากำไรสะสมเป็นสองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
อ่ะตัวหมวดหนึ่งหมวดสองเท่าเดิมถูกไหมคะ
ค่ะ
หมวดสามศูนย์หนึ่งเท่าเดิมหมวดสามมีสามศูนย์หนึ่งเท่าเดิมมีสามศูนย์สองเปลี่ยน ใช่ไหมหลังจากสามศูนย์สองมองลงมาข้างล่างทั้งหมดเป็นศูนย์เพราะเราปิดทั้งหมดแล้วถูกไหมคะทั้งหมดถูกปิดไปที่กำไรสะสม ไหมทั้งหมดถูกปิดไปที่กำไรสะสมเพราะฉะนั้นงบทดลองหลังปิดบัญชียอดไม่ได้ตรงกับงบทดลองก่อนปิดบัญชีนะเพราะมันลบๆกันไหมมันก็เข้าที่กำไรสะสมไปเลย นะคะ ตัวนี้ตัวนี้นะคะมันก็คือยอดอ่ะตูดลงมาไข่ตูดขึ้นไปไข่ ตูดตูดขึ้นตูดขึ้นอ่านะคะ ตูดขึ้นไปวันที่จ้ะ นะคะตัวนี้มันจะเท่ากับยอดยกมาวันที่หนึ่งพฤษภาก็คืองวดต่อไปเป็นยอดยกมาตอนเปิดร้าน นะคะเราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวตั้งใน จี แอล แล้วก็ลงบัญชีต่อ นะคะถ้าสมมุติว่าธุรกิจของเราบอกว่าเราจะตัดเป็นงวดเดือนหน้าแล้วเราจะใช้สมุดบัญชีเล่มใหม่อันนี้คือสมุดบัญชีใช่ไหมทั้งเซ็ต นะคะเราก็ยกตัวนี้ไปแปะเป็น ที บี begin นะคะเป็นยอดยกมาต้นงวดส่วนรายการอื่นเราก็ลบทิ้งไปก่อนแล้วเราก็ทำใหม่ได้เลย นะคะ ได้ไหมเอ่ย พอได้ไหม มีคำถามไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆมีคำถามไหม อ่ะ ไม่มีอะไรขอบคุณมากไข่มุก